สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาเล่านิทานให้ฟังกันนะเจ้าคะ ตัวนี้ชื่อว่า น้อยเจ้าค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า เปียเจ้าค่ะ เรื่องนี้ชื่อว่า คมพยาบาท นางน้อย นี่แน่ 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 แกคิดเหรอว่าแก จะสวยกว่าฉันไม่ได้ ตัวก็เตี้ยและใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่รู้ ลายไปหมดเลย เป็นตุ๊กแกได้ยังไง นี่แน่ นี่แน่ ทำไมแกไม่ตอบโต้ฉันเลยอะ เฮ้ย ตอบฉันสิ ฉันตอบเธออยู่นะนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่แน่ไอ้บ้า ฉันเหนื่อยแล้วนะ ท่านผู้ชมคะ จริงๆมันก็แค่เป็นบทบาทเฉยๆนะเจ้าค่ะ จริงๆเปียเป็นคนที่ดีค่ะ มีจิตใจที่ดีงามค่ะ แต่บทนะคะทำให้เปียเป็นคนโรคจิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าดูละครนะคะ ย้อนดูตัวด้วย อ้าว เกี่ยวไหม ไม่ใช่ค่ะ ให้เรานะคะ มีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย